ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพามาดูการเดินระบบสายไฟหน้าบ้านนะครับ สายไฟหน้าบ้านเนี้ยตอนที่ติดตั้งพยายามอย่าให้มีสายไฟระยงระยางหน้าบ้าน พยายามเอาสายไฟไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหน้าเนี้ยจะให้มีสายไฟน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาแล้วก็พอสายไฟมันน้อยเนี้ยจะทำให้ทัศนวิสัยมุมมองนะครับทิวทัศน์มันก็สวยงามไม่เกะกะลูกหูลูกตานะครับ เสร็จแล้วการเดินสายไฟเข้าบ้านเนี้ย เราอาจจะไม่ต้องเดินดึงสายเข้าบ้านโดยตรงนะครับ เราควรจะเดินผ่านท่อนะครับสายเบอร์ 25เดินผ่านท่อแบบนี้นะครับ ท่อแล้วก็ มาตามทับหลังของรั้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเข้าบ้านนะครับ เป็นการเก็บสายไฟให้สวยงาม เพื่อไม่ให้เกะกะหรือว่า ระยงระยางสายตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการทำให้บ้านสวยงามสายไฟไม่เกะกะนะครับ ลูกหูลูกตานะครับ อันนี้ก็อยากมาเล่าให้ฟังในการทำบ้านหลังหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็เจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ